ตัดผมครับ
ผมกูจิ้มผมกูจิ้มตาแล้วอะตอนเนี้ย
ตอนนี้มีกติกาอยู่ว่าห้ามพูดคำทับศัพท์
โอเคได้
ชิบหายละ
ได้เลย
ไม่ต้องต้องมีมันต้องมีกติกาดิ ใครหลุดพูดคำทับศัพท์เปลี่ยนตัวไง
โอเค
โอ้
เกิน
ก็เหี้ย แต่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 
ทับศัพท์ได้ขนาดไหนอะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกูจะพูดก๋วยเตี๋ยวกูต้องเปลี่ยนตัวไหม
คุณ ยามาจังยามิน
ดันยานพาหนะก่อนเร็ว
ได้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 
นินจาฆ่านินจาหน่อย
อ่ะ จะมันกันลูกกระสุนของผม
ปราณี
โอ๊ย
เฮ้ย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 
ชีวิต
รักษาฉันรักษาฉันฉันจะสิ้นแล้ว
รักษารักษาก่อนรักษาก่อน
รักษาก่อน
รักษาฉัน
เห็นละ
รักษาก่อน
ฮะ
ทุบตีทุบตี
เป็นตัวไปตายไป
ช่วยด้วยฉันโดนรุมถึง
รักษาอยู่รักษาอยู่รักษาอยู่เออตาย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 เดี๋ยวชุบเดี๋ยว
อ้อยอ้อยอ้อย จริง
ตายฮาร์ด
ชุบเดี๋ยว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 ชุบ
มันสิ้นแล้ว
ปิดตัวสินะ
หมูถนนสิ้นแล้ว
เสียชีวิต
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเปลี่ยนแค่ตอนแบบ
ไอหมูนั่นน่ะรอกูก่อนดิ
เอา
ให้หมูนั่นลองก่อนดิ
เอาเป็นเป็นแม่ตาเหรอเนี่ย
ไม่ตาย โอ้รักษา
ปราณี
แม่ไม้แม่ไม้ดำอยู่ข้าง
รักษาก่อนรักษา
แม่ไม้อยู่ข้างบนฮิว
บน
ตาย
กูหน่อยไอ้
เอ้ย
เฮ้ย
กูตายกูเปลี่ยน
หิวหิว
อะตอม
ตัวแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวพอดีเลยเปลี่ยนตัวพอดีเลยโอ้โหโหมันมันเขารู้อ่ะไอ้เหี้ยมันเขารู้อ่ะ
ตายนินจาตัวนี้โอ้สุดยอดเป็นการพุ่ง
ไป
โอ้
เขาเปิดพลังพิเศษ
แล้วก็
โอ้ ฉันโดนพุ่งกลับ
อ๋อไม่ได้
เศษ
เออ
โอเค
เขาเปิดพลังพิเศษ
เขาเปิดพลังพิเศษอีกแล้ว
ระวังดาบมังกรนะ
อ๋อ
เขาเปิดพลัง
ว่า
คุณหมอทำอะไรอยู่ครับเมื่อตะกี้
พิเศษ เขาเขาแวบไปแวบมา
เขาตาย
โอเคนำมังกรสิ้นชีพ
โอเค
ไปไปไป
เอาตัวข้างบนได้ไหม
วับวับแวมแวมว่ะ
ปราณีเหลือปราณีวันช็อต
คนไปแล้ว
วันช็อตไม่ ได้
one shot ไม่ได้
กำลังโดนแม่ไม้ส่องอยู่
เปลี่ยนตัวก่อนนะ
ปราณีหนึ่งมัดต้องพูดอย่างนี้
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนตัวก่อนนะ
ไม่ต้องเปลี่ยนตัวจริงๆก็ได้
เดี๋ยวจะเข้าไปยิง วิดีโอวัน โอเคไปไปละ
อ่ะ เต็ม
ไปละ
ใหญ่มากใหญ่มาก
เปลี่ยนตัว
โอ้โอ้สวย
ใหญ่มาก
เปลี่ยนตัว
ปราณีมีสีอัญชัน
อ่ะ
ตายไปมึงไอ้สัตว์
ปานีมีสีอัญชัน
ปราณีเสียชัด
ปฏิเสธฉัน
อะไรวะ
เป็นมั่ว
ปราณีมีสีอัญชัน
คืออะไรวะ
เมอร์ซี่ม่วง นี่ไง
ปราณีเสียชันม่วงก็พูดได้ปะวะ
รอเข้าไปอีกอ่ะ
ขำค้าง
เอ้ย
เดี๋ยวมึงตาย
ฉันโดนจาม
ปริญญา มันใช้พลังพิเศษแน่เลย
ฉันอยากพุ่งจัง
ล้าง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 
ร้อยนักวิ่งมันตายนักวิ่งมันตาย
เร่งเสียงแล้วเร่งเสียงเร่งเสียงเร่งเสียง
เดี๋ยวได้โอเคนินจาแตก
โอ้โดน
อ๋อ
โดนทุบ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 
มุ้ยเสกมันมาแล้ว
โดนคอนล่วงโดนคอนล่วง
พัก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 นี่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 
โดนคอนล่วง โดนคอนล่วง
นี่นี่ พักพักพัก กูสิ้นชีพ
อ่ะ อ๋อ คือพลังนาโนผม
นาโนไม่ได้
ไปเปลี่ยนตัวไอ้เหี้ยเปลี่ยนตัวเลยไปเปลี่ยนตัว
เอาเหรอ ไม่ได้
ตายก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนตัว
นาโนแล้วต้องพูดว่าอะไรนาโนอะ
ได้ครับ
อะไรอะ
เล็กมาก
โมเลกุล
ฉันนี่
เพิ่ม
อ๋อ
โมเลกุล
เพิ่มพลังเล็ก
นี่
บริกุลว่า
มาก
ฉันนี่
เพิ่มพลัง
บริกุลว่า
เพิ่มพลังเล็กมาก
ขนาดโมเลกุล
มันเปิดหลุมดำ
อ๋อ
ล้มเดิม โอ้โหทุบอีก
โอ้เขาแล้วเขาล่วงอีกแล้ว
แล้วก็ค้อน
เขาล่วงรอบสอง ร้อย
รายฮะ
เป็นการนินจานักดาบ
วิเศษ
ว้าไปกูอ่ะ
เพื่อ เว very good ไปเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัว
โอเคกูเปลี่ยนมา
ไปเปลี่ยนตัวเลย เจ้าพูดอะไรนะบัตรสี
ไปเปลี่ยนตัว
มันใช้ท่า
กำลังขับรถไปหาเสียตา
วิ่ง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 
ได้ได้ได้มาได้มาได้มาได้ สอบตัวเออคุณโดนสอบตัว
ระวังสวยเพชร
แม่ไม่แตก แตก แตก
จามึงถอยมามึงมาหากูหน่อย
วานอน
วานอนวานอน
ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยน
มานอนเลยอ่ะ เอ๊ะ
วานอน อะวานอนอัศนีไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นใจเย็น
มาดิ
โอ้โหหลุมดำอีกแล้วหลุมดำหลุมดำมาก
การเพิ่มพลังนี่มัน
รักษาไม่ได้อ่ะรักษาไม่ได้อ่ะ
เอา
เจ็บปวดเจ็บปวด
นิน นินจา
เจ็บปวด
นินจานอนหลับ
นะ กำลังโดนลุม
เจ็บปวด
โดนข่มขืน
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรวมกลุ่มไหมรวมกลุ่มไหมอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เอาวิ่ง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 
ฉันอยากตะขอมันอะ
ฉันกำลังจะตาย
เอ้ยมัน มันมันจะทุบคอเหรอ
พุ่งนะพุ่งนะพุ่งนะเร่งเสียงเร่งเสียงเร่งเสียง
อะไรมันทุบคอแน่มันทุบคอแน่
ระวังค้อนล่วง
นี่ไงเรียบร้อย
โอ้ย กรณีแยก
ผู้สนับสนุนเสียชีวิตหมดโอ้โหยาวมาก
เจ๊
เสียชีวิตหมด
ยับ
ยาว
เหมือนเป็นนักข่าวอ่ะ
ฆ่ามัน
สิ้นเสียสิ้นเสียสิ้นเสียพวกโง่
เสีย เสีย
เราจะชนะเราจะชนะการละเล่นนี้ได้ยังไงกัน
เดี๋ยวกลับไป
การละเล่น
ทางเลยเราจะหาชนะจาก
ฉันมีเพิ่มพลังขนาดเล็ก
นี่นะ ชนะเรา
ฉันมี
ชนะเราหาไม่
ฉันมีกบเพิ่มพลัง เฮ้ย
บุตรจุลภาคยิ่ง
หมายไม่ทันนะพี่
หลงเจ๊หลงเจ๊หลงเจ๊
ยวดเลย
ปราณีข้าปราณี
ตายตาย
เพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลัง
ร้อยกันนี้ โอเคสวย
ช้าไปแล้วมึงอะ
โอ้ไม่นะยาย
โดนจาฟัน
นักรบคนนั้นกำลังทำอะไรนะ
ไม่นะยาย
นายกบนายใช้นายใช้เสียงนายช้าเกินไปหน่อย
ไม่
อะตอมอะตอมอะตอม
ฮะ
จุลภาคยิ่งยวดไว้นาโนบูทอะ
เออเอาจุลภาคยิงหยวดใช่ไหมโอเคได้
ทุลภาคหยุด โอ้โห
ตอนนี้
โคตรยาวเลย โคตรยาวเลย
โห
วิ่ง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 
อ่ะ
ระวัง
เออเออเออ
กันได้
ระวังกับ
แล้ว
สิบสอง
ไม่นะ
โอ้ยฉันสิ้นแล้ว
ดาบไม่สิ้น
เอา
โน
ฉันได้ผิวหนังนกแห่งสวงสวรรค์แล้ว
อะไรคือ การเล่นตัวเด็ด
อ๋อเครือข่ายระยะไกล
อันนี้คือเครือข่ายระยะไกลอะ
เธอ ฉันได้ฉันได้ผิวหนังของเสียงกล้อง
รถถังระเบิด
คืออะไรวะ
สกินเอ็กโค
สกินสกินหอยโขง
โอ้โหโอ้โห
ผิวหนัง
ไอ้เหี้ย
คลังคำศัพท์กูเยอะจริงๆเลย
อุ้ย <laughs>